โจไฮสวัสดีคนเลยนะครับผมตอนนี้กับผม 12 Time นะครับบางคนอาจจะงงฮะวันทำไมวันนี้ผมถึงมาเล่น Minecraft Murder อีกรอบหนึ่งแน่นอนครับว่าวันนี้เราจะมาทำ Challenge I am Bookshelf กันใน Minecraft Murder นะครับผม โอเค ผมว่ามันเนียนมากเลยนะ I am Bookshelf อ่ะ เดี๋ยวคอยดูว่าผมคอยคลิปตอนอื่นก็ทื่อคลิปนี้ถึง 500 ไลค์นะครับ โอเคครับผม แน่นอนครับว่าไม่ต้องมาชมกันแล้วตอนนี้เพราะตอนนี้คุณกำลังรับชมกันอยู่รายนี่นี่ด้วยนะใจเย็นนะเฮ้ยอย่างนี้นะฮะแล้วก็เพราะว่า Minecraft Murder มันจะไม่มีชื่อขึ้นนะครับ เวลาที่เรานั่นนะฮะก็เลยมันจะแนบเนียนมากๆเลย อันนี้เราลองแบบว่าขยับตัวให้มันเรียบร้อยก่อนนะครับอย่างนี้เลยนี่ฮะโอ้โหคนนั้นนะฮะเป็นคนนะฮะไม่รู้ว่าเป็นฆาตกรหรือเปล่านะครับเขาไม่เห็นเรานะฮะ ไม่มีใครเห็นเราเลยตอนนี้นะครับผมเนียนนะเนี่ยโอ้โหดูดูดูดีๆครับแม่งเนียนมากเลยอะ <laughs> เนี่ย ถึงแม้ว่าอเล็กซ์เออว่ะอเล็กมันเตี้ยเกินไปหรือเปล่าเออ มีเสียงคนเดินมีเสียงคนเดินครับน่าไม่เห็นไม่เห็นนะครับ ตอนนี้ครับมีคนถูกฆ่าไปแล้วนะครับผมจาก 16 คนตอนนี้เหลือแค่ 14 คนแล้วนะฮะโอเคครับเราจะมาดูดีกว่าครับว่าใครจะเป็นผู้ <laughs> ตายเหรอตอนนี้เหลือเวลาอีก2นาที30วินะครับผมในการที่เราจะแอบเป็น I am bookshelf นะฮะโอเคครับเราต้องแอบให้แนบเนียนนะฮะแนบเนียนและแยบยลนะครับอย่างนี้เลยนะฮะตึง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 นะครับผมว่าเขาไม่น่าจะมาแล้วนะให้ ได้ทั้งหนาเลยให้ตายเถอะตอนนี้นะครับเหลือเวลาอีก2นาทีนะครับผมฆาตกรรู้สึกว่ายังไม่เปิดเผยตัวเลยนะครับนะฆาตกรที่ยังฆ่าเพิ่งฆ่าไปแค่1ศพเองนะเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้ไม่ได้2ศพครับวันนี้30วิผมว่าฆาตกร AFK แล้วล่ะตอนนี้ นะครับเท่าที่ผมว่านะนี่ฮะยังไม่มีใครคิดว่าเราอยู่ตรงนี้เลยนะครับฆาตกรนี่ AFK หรือเปล่าไอ้นี่ก็ไม่เห็นนะครับนะมีมาเก็บทองเฉยๆแล้วก็ไปนะครับผมถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะฮะอุ้ย นักสืบถูกฆ่าแล้วครับ นักสืบตอนนี้ถูกฆ่าแล้วครับ ตอนนี้ธนู drop แล้วนะครับผมมันมีคนเก็บธนูไปแล้วนะฮะตอนนี้ฆาตกรเริ่มที่จะทำงานแล้วนะครับตอนนี้ innocent เหลือเพียงแค่12คนนะครับจาก14คนเมื่อกี้นะครับผมดูซิว่า1นาทีฆาตกรจะหาเราเจอไหมนะฮะผมว่าหาไม่เจอหรอกเว้ยฆาตกรเนี่ยมาเหอะให้หมดอะให้หมดถ้าสดชื่นเนี่ยบอกเลยผมพูดเลยครับว่าไม่มีทางที่จะเจอได้แบบนี่ผมพูดอย่างนี้เลยนะฮะโอเคครับอีก53วินะฮะ อีก50วินะครับผมอีก48วินะครับนะมาเหอะให้หมดอะฆาตกรมาเหอะบอกเลยครับว่าให้หมดไม่เงยไม่มีใครมาจริงอะอุ้ยไอผมขาวอีเจวิ่งมาแล้ว <laughs> ไม่เห็นหรอกบอกเลยเวลาอีก10วินะผมว่าฆาตกรยังไงก็จบแล้วล่ะครับไม่มีทางที่จะฆ่าคนใน10คนภายใน5วิได้นะครับผมโอเคครับ นั่นนะฮะโอ้ทำเป็นเนียนแต่มองไม่เห็นเรานะครับผมเยี่ยมไปเลยนะฮะตอนนี้ฆาตกรชื่อว่าโอลิฟนะครับผมว่าฆาตกรน่าจะ AFK เลยนะโอเคฮะ หวัดดี <laughs> หวัดดี พึ่งจง Alt F4 เพื่อได้ดูว่าใครเป็นฆาตกรนะฮะโอเคตอนนี้ผมต้องรีบไปตรงห้อง หนังสือของเราก่อนเลยนะครับอันนี้โฟนมันออกเกมเฟ้ยไม่เกี่ยวแกไปหลอกคนทำไมเนี่ยใจเย็นนะไม่ใช่ฆาตกรนะไม่ใช่แล้วตามกูมาทำเหี้ยเนี่ย ไม่ใช่มึงอย่าตามกูมาสิ เพื่ออะไร ต้องการอะไรวะ <laughs> มึงต้องการอะไรจากสังคมเพื่อน มึงไปเหอะเออมึงไปเหอะ ไปไม่มีใครต้องการมึงอยู่ในสังคมแล้วมึงไปเหอะนะโอเคครับผมขอปรับ FOV ลงหน่อยนะฮะเมื่อกี้ผมปรับเป็น Quake Pro เลยเนี่ยยังไม่เจออีกครับผม Oh my god <laughs> นะฮะปรับเป็น Quake Pro มันนั่นเกินไปนะครับ ตอนนี้เราไม่ต้องกดย่อนะเพราะว่ามันไม่มีใครเห็นชื่อเราใน Minigame Murder นะครับผม โอ้โหไอ้เหี้ยเมื่อกี้ไอ้ตัวเมื่อกี้มันเป็นฆาตกรไอ้ตัวเมื่อกี้มันเป็นฆาตกรครับผมเห็นวิ่งวิ่งถือมีดมาเลยโอ้พระเจ้าผมว่าผมต้องหาเปลี่ยนที่แอบแล้วล่ะเพื่อนเพื่อนเมื่อกี้ครับ Headless Hellless นะฮะ Hellless bro มึงเป็นฆาตกรกูเห็นมึงถือมีดพวก <laughs> เมื่อกี้ผมเห็นมันถือมีดนะฮะโอ้โห Oh my god beware ไปเลยครับ beware ไปเลยครับนั่นคือฆาตกรนะฮะ beware แปลว่าระวังนะครับผมมันอยู่กับคุณม่อนสอนภาษาอังกฤษนะฮะโอเคฮะ <laughs> มาเหอะสวัสดี Mister Squid นายปลอดภัยหรือเปล่ามาฮะผมตัวเมื่อกี้มันเกือบฆ่าโอ้ย detective เราตายไปแล้วนะฮะMister Squid นี่ต้องขยับตูดไปเลยนะครับผมว่ากูต้องไปขโมยธนูแล้วแหละเพื่อได้ฆ่าฆาตกรเพราะว่าเมื่อกี้เอ้าขยับตูด <laughs> เฮ้ยเมื่อกี้มึงไปมึงกลับมาทำไมเนี่ยโอ้โหอดจบเลยจบเลยเจออย่างนี้นี่จบเลยและฆาตกรคนจริงมันมีโอกาสฆ่าเรานะครับแต่มันเลือกที่จะปล่อยเราไปนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะฮะเนี่ยถ้าเกิดเขาไม่ปล่อยในป่านนี้ผมคงเป็นศพไปแล้วล่ะ <laughs> โอ้โหไปอีกหนึ่งคนนะครับผมตอนนี้เหลือ10คนแล้วนะฮะรวมเราก็จะเป็น9คนนะฮะโอเคนะครับตอนนี้ฆาตกรนะครับ ใจเย็นนะโอเค อีก1นาทีกับอีก20วินะฮะ9อุ้ยอุ้ยพวกนั้นไม่เกี่ยวครับพวกนั้นไม่เกี่ยวพวกนั้นไม่ใช่ฆาตกรนะผมโอเคครับผมว่าใน1นาทีฆาตกรน่าจะฆ่าคนทั้งหมดไม่ได้แล้วครับ นี่ถือว่าเป็นฆาตกรมือสมัครเล่นนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดมันไม่ใช่มือสมัครเล่นจริงมันคงฆ่าผมในตอนนั้นไปแล้วนะฮะ Mister Squid เขาก็บอกเลยครับว่าอุ้ยเหลือ9คนนะฮะกับอีก35วินาทีนะครับผมว่าไม่มีทางจับได้หรอกเว้ยว่า no one can hide from my son <laughs> ไม่ใช่แล้ว สวัสดีเพื่อนเป็นไงบ้างอะสบายดีเปล่า Hey เพื่อนเป็นไงสบายดีไหม โอเคไปเราปลอดภัยแล้วล่ะอู้ murder ถูกฆาตกรรมนะฮะฆาตกรถูกฆาตกรรม <laughs> What the fuck อย่าชี้เช แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกนะฮะอุ้ยเมื่อกี้เหมือนผมเจอไมเคิลไมเยอร์เลยว่ะสวัสดีไมเคิลไมเยอร์ <laughs> ว่าไงไมเคิลสบายดีหรือเปล่าไมเคิลโอ้ตอนนี้ครับผมทำ challenge แอบฆาตกรแต่ผมได้เป็นฆาตกรเว้ย <laughs> มาครับเราจะมาแนบเนียนกันดีกว่านะว่าใครเป็น murder นะฮะใครเป็น murder นะฮะ ต้องแอบแบบแนบเนียนเลยนะฮะเอาไงดี ห่วย <laughs> โอ้ต้องแอบ ว่าดิเพื่อน ฮ่าฮ่าฮ่าผมว่าเราจะวิ่งไปตรงนั่นดีกว่า นะครับผม ว่าทำไมผมตีมันไม่เข้าเลยวะ อ๋อ detective ถูกฆ่าแล้วครับผม แม่น่าเสียดายจริงเลยนะครับที่ detective นั้นถูกฆ่า นะครับแต่เขาเห็น skin ไอ้เจ้านี่มาวิ่งเล่นคงจะผิดปกติไม่ใช่น้อย โอ้ย การฆ่าคนนี้มันรู้สึกดีจริงๆเลยนะฮะเวลาที่เราฆ่าคนเอ้ยไอ้ไปฆ่าไปเยอะ เฮ้ย อุ้ยนักถีบพ่อมึงสิ นักสืบพ่อมึงสิ ก็ฆ่าโอ้ย assassin เป็นนักฆ่าอุ้ยผู้หญิงโอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ยไมเคิล ไอ้เหี้ยทำไมไมเคิลสองคนวะโอ้เมื่อกี้ไม่ใช่ไมเคิลเมื่อกี้หน้ากากฮอกกี้กับไมเคิลไม่เหยอไม่เหยอ ไมเคิลไม่เหยอว่าควยแล้วมึงอะ ผู้หญิงอะควยแล้วมึงอะ โอเคครับผมนะริบริบไรริบไรเจออย่างงี้นี่ริบไรนะฮะริบริบริบทันที อุ้ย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 มันรู้ตัวดีกำลังทำอะไร ให้เธอต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเอง และเธอก็เลือกเขาไงรีบไป โอ้เหลือคนเดียวเลยครับเราต้องกำจัดฮัลโหล5นะครับผมเพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัวละครในเกม Hello it's me นะครับมาเราจะมากำจัดฮัลโหลกันดีกว่าเด็กครับผม ไปนายอยู่ไหนนะเพื่อน ฉันกำลังหานี่อยู่นะ ติงตองอยู่ไหนออกมาให้ไวหน่อย นี่ไม่ใช่เกมซ่อนแอบนะนี่มันคือเกมฆาตกรรมเพื่อน <laughs> นี่ไม่ใช่เกมซ่อนแอบนะเพื่อนมันคือเกมฆาตกรรม <laughs> จะหนีไปได้นานแค่ไหนดูซิอีก1 นาที16 วิกับอีก1 คนเหรอ อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ พวกนายอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยทำไมฉันไม่เห็นตัวนายเลยเนี่ยเพื่อนนายแม่งแอบเนียนมากเลยวะฉันเข้าใจว่านายแอบเนียนหรือว่านายไม่ได้แอบชั้นบนวะ ชั้นบนมันมีที่ให้แอบอยู่ไม่กี่ที่เองนะ เดี๋ยวผมดูชั้นบนให้เสร็จก่อนแล้วกันโอ้ยชิบกาแล้วเหลือไม่กี่วิครับผมว่าต้องไปข้างชั้นล่างแล้วล่ะ ว่ามันต้องอยู่ชั้นล่างแน่ๆครับผมว่ามันต้องอยู่ชั้นล่างอย่างแน่ๆฮะฮัลโหลผมว่าฮัลโหลชั้นล่างแน่ๆฮัลโหลฮัลโหล Where are you dude? You good at hide bro? Ah, you will win bro. Yeah. ไงมันก็แอบโคตรเนียนอ่ะ โอ้ชีชีเอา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 ชีชี แม่งเนียนมากอะฮัลโหลฮัลโหลมึงแม่งแอบแบบเนียนสัตว์อะเนียนก็คุยโอเคครับตอนนี้ผมเป็น detective นะฮะหรือว่าเป็นนักสืบหรือนักเสือกนะฮะ หมายว่าคุณนักเสือกของเรานี่ต้องแบบว่าต้องแบบโอเคครับผมเรา murder กำลังจะได้ดาบของเขาในอีกไม่กี่วินะฮะ แน่นอนว่าเราเป็นนักสืบนะเราก็ต้องแอบก่อนนะครับ นักสืบจะเรื่องนี้นักสืบจะไม่ยุ่งแน่แน่ต้องแอบอย่างนี้ไรแล้วก็รอดูว่า murder จะมาตอนไหนนะฮะเพราะว่านักสืบอย่างเรานี่มีธนูอยู่แล้วนะฮะพอมันมาปุ๊บก็สอยแม่งให้ร่วงนะฮะ <laughs> บอกเลยว่าแนบเนียน <laughs> มาเลยให้หมดอะถ้าสดชื่นแต่ระวังลื่นนะถ้าสดจัด <laughs> ยังไม่มีใครครับยังไม่มีใครเปิดเผยตัวว่าตัวเขาเป็นฆาตกรนะฮะเขาต้องการที่จะฆ่าแบบแยบยลเลยเงียบๆนะครับผมตอนนี้เรายังไม่รู้เลยนะฮะว่า murder เป็นใครนะครับเราต้องรอดูไอ้หมาป่านี้หรือเปล่า มึงหรือเปล่าหมาน้อย เฮ้ยกูว่าใช่เอ้าไม่ใช่เฉยเลยไอ้เหี้ยมึงโดดมาทำหอยเนี่ย <laughs> โอ้ตายแล้วมึงโดดมาทำหอยนะเนี่ยตอนนี้นะมีธนูกันหลายคนแล้วนะฮะตอนนี้รวมตัวกันเต็มที่เลยนะฮะมีแต่เราที่ยังแอบอยู่ตรงนี้นะครับแบบอารมณ์แบบอยู่คนเดียวอยู่ลำพังวาเว โอ้ murder ถูก stop ได้นะครับผม โอ้ฮีโร่คือฮาดายะนะฮะ GG ไปเลยนะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับต้องจบไว้ตรงนี้ก่อน นะครับผมแล้วจะเป็นยังไงต่อแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับว่าผมจะปลอมตัวเป็นอะไรโอเค see you again เจอกันครับ bye.